ขออนุญาต เจ้าแม่ตะเคียนทอง ซูมหา โชคลาภ หาตัวเลขฝาก ตะเคียนทองอยู่ที่หมู่สิบเอ็ด บ้านหนองน้ำใส ตำบลเบิดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์นะครับ เออโทษทีโทษที ตำบลดอนแรด หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองน้ำใสตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์ วัดป่าธารทิพย์ใช่ไหม เป็นวัดอยู่ที่วัดป่าธารทิพย์ ซึ่ง พบ ต้นตะเคียนจำนวนมาก แล้วก็เอาขึ้นมาอยู่ที่ วัดป่าธารทิพย์แห่งนี้ เห็นเป็นเลขอะไรก็ เม้นไว้ใต้คลิป ด้วยนะครับ เพื่อให้เห็นในให้ เอฟ ซี ทุกคนเห็น
พิจารณาเอาหมดนั่นน่ะ
ค่ะ อย่างนั้นก็ได้ค่ะหลวงพ่อ
ให้คันพอบอกเป็นซื้อเป็นหยังไปมันก็ โอ้ สมัยสมัยมัน มันบ่คือแต่ก่อน
สมัยก่อน
อืม
จ้ะ
ไปตามยุคตามสมัยบัดนี้แต่ว่ามันเขาบอกบางคนเขาบอกอันนี้เด้ เขาก็ศาสนาเนี่ยต้องเป็นหลัก
ใช่ค่ะ
นั่นแหละ อันนี้ก็ต้องเอาศาสนาเอาไว้ก่อน เอาเป็นชาวพุทธ
ค่ะ
แต่ส่วนที่มหาโศกหาลาภมันก็เรื่องของญาติโยมตัวนั้นเนาะ
ค่ะ
มันห้ามบ่ได้
ครับผม
อืมเอาจะไว้จะไว้ให้ลูกให้หลานได้ศึกษานั่นแหละ
ครับ
ค่ะ
ญาติโยมแต่แต่ผู้เพิ่นที่เขาบูชาก็เรื่องของเพิ่นต้น
แต่ทุกทุกสิ่งมันก็เป็นสิ่งที่ประกอบขึ้นมาเป็นศาสนาเหมือนกันนะคะไม่ว่าจะความเชื่อไม่ว่าจะอะไรวิถีชาวบ้านนะคะ
อืม อ่า อืม แม่นวิถีชาวบ้านเฮาภาคอีสาน
แต่บางทีเราก็ขัดวิถีชาวบ้านไม่ได้นะคะหลวงพ่อ
อ่า
หมู่สิบเอ็ดบ้านหนองน้ำใสตำบลดอนแรดอำเภอรัตนบุรีจังหวัดสุรินทร์
อ่า
พระอาจารย์มนตรีสุ
สุเมธโส
สุเมธโส
อืม
เจ้าอาวาสเนาะครับเนาะ
นะครับวันที่เฮ็ดเรื่องไทยเก็บ ไม้ตะเคียนไว้ นั่นแหละว่าจะให้ลูกหลานได้ศึกษาเพราะมันเป็นของส่วนกลาง
ครับครับ
หลวงพ่อเอาไปนำบ่ได้หลวงพ่อก็เป็นแค่ผู้
ได้ได้มายังไงคะหลวงพ่อ
ผู้ดูแล
ได้มานานยังครับนี่
แต่มาสองปีแล้ว
สองปีอืม
อืม
ทำไมถึงคนเพิ่งมารู้กันคะ
ตะกี้มันข่าวเขาบ่ใครออกกันมันมันคนทางเฮาเขา
ครับอืม
บ่ใครออกคือทางพุ่นเขา
หนูอยู่นี่หนูยังไม่รู้เลย
อืม
ครับผมอยู่รัตนาผมยังบ่ฮู้เลย
พอดีข่าวเขา แต่ข่าวเขาออกมาเรื่อยๆแล้ว
ค่ะอ๋อ
มาเรื่อยๆออกมาเรื่อยๆมันก็
ครับ
เขาก็ฮู้จักกัน
อืม
เพราะว่าเอ้า
หลายทีนี้มันมาหลายซ่อง มาหลายซ่องหมดคนนุ่มญาติโยมก็ฮู้จักกันหลาย
ครับครับ ครับ เนาะโลกโซเชียลครับสมัยนี้
ใช่
อืม
แต่ว่า
ก็ถือโอกาสกับเป็นการประชาสัมพันธ์วัดวัดนำแม่นเนาะครับเนาะมาทำบุญร่วมบุญกุศลสร้างบ่อกอศาลา
ว่าทางวัดนี่แต่ก่อนน้ำมันท่วม
อืมครับ
น้ำท่วมอยู่ผู้เดียวน้ำท่วม เอาพายเหือเขามา ไปทันเขาอยู่บ้านมันตัวพายเหือกลับมานอนอยู่ศาลาศาลาน่ะสูงกว่าหมู่เลยแต่ก่อน
ครับ
เขาไม่ให้ผู้ส่งเขาเนี่ยเขาส่งแต่ละต้นละต้นออกมาว่าเขาจะเอาซื้อหยังซื้อหยัง
อืม การส่งนี่มาส่งเป็นส่งคนเดียวบ่ครับหรือหรือเป็นคณะมาแล้ว
นั่นแหละ ส่งคนเดียว
อ๋อครับ
ส่งคนเดียวแต่แต่ของอีกปูนเขามันมาเป็นคณะผู้สาวประเภทสองเห็นไหม
อืมที่มีที่อ๋อครับ
ผู้ที่เขาล่ำถวายที่มีของยงของยาวเขามาแก่บนเขาน่ะเขาเขา
ครับอืม
เห็นทุกวันเลย
เขาก็ถือ เขาก็ถือ
ทุกวันไหม
ครับ
หนูหนูหนูเห็น
บางคนกับ
หลวงพ่อมาได้ไปสนใจไปเปิดเบิ้งขนาดนั้น
ข่าวทุกวันเลย บอก
ครับอืมครับครับครับ
แต่โทรศัพท์ก็พังเพราะโทรศัพท์
โอ
ครับอื้ม
ค่ะ
ก็เลยว่าอยากเอาฝากในช่อง เอฟ ซี นี่นี่ว่าหลวง
หลวงพ่อจะเขียนให้
หลวงพ่อ จะเขียนให้อะ
ใช่ไหม
อืม
เออเขียนให้ได้อยู่แต่ก็ไปพิจารณาเอา
ครับครับ ครับครับผมครับ
ว่าเขาคือเขียนให้เป็นว่าหลวงพ่อเนี่ยเป็นคนให้อันนี้ได้ ให้ตัวนั้นตัวนี้ให้ถือกันทั้งสี่ได้คือให้เขาเขาให้มาจังสั้นเขาบอกมาสั่นคือให้ตามตัว
ครับ
ค่ะ
ตัวเขาให้มา
ครับ
เผื่อว่า
เออ
ได้ช่วย
นี่แหละสวยเอออืม
ชาวบ้านเราเนาะ ถูกก็ได้มา
สวยสั่งสวยทำให้เพิ่นนี่แหละ
ช่วยสร้างช่วย
ครับครับครับ
เออ
ทำหลวงพ่อค่ะ
เออ สวยบูรณะ
ค่ะ
บำรุง
บำรุงศาสนา
เอ่อบำรุงศาสนาเฮานั่นแหละ
ค่ะ
เอาก็หกตัวเดียวกัน
ตัวเดียวกัน
อืม
ใช่มันจะออกอีกบ่
อืมก็
บ่ฮู้แล้ว
เนาะ
เกิดวันที่สิบห้าคนเขาสิมาต่อยเทื่อนึง
อ๋อสิบ
สิบห้าตอนไหนคะค่ำเหรอ
สิบห้า เพิ่นมาเพิ่นบ่บอกเวลาเพิ่นเพิ่นมาดึก
บอกครับ
สองทุ่มสี่ห้าทุ่มจังซี่
อืมค่ะ
หลวงพ่อบ่ได้ไปยุ่งเพิ่นดอกแต่เพิ่นสิเฮ็ดเอาเหลืองเพิ่น
ค่ะ
เบิ่งได้ความเรียบร้อยว่ามัน จังได๋จังได๋